มาทำความรู้จักส่วนต่างๆของ LINE Chat บน LINE Official Account กัน เริ่มจากคลิกเข้าไปที่แชทจะเจอแถบย่อยต่างๆ โดยส่วนแรกคือช่องค้นหา สามารถค้นหาแท็ก ชื่อแชท และข้อความได้ในช่องค้นหานี้ จากนั้นคลิกไปที่หน้าห้องแชทของลูกค้า โดยแถบด้านขวาสุด คุณจะสามารถมองเห็นข้อมูลต่างๆ ของลูกค้าได้ เช่น แท็ก คุณสามารถใส่แท็กได้สูงสุด 10 แท็กต่อ 1 ผู้ใช้ โดยสร้างได้ 200 แท็ก และสามารถนำแท็กไปสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมายเพื่อส่งข้อความได้ โน้ต สามารถสร้างโน้ตได้สูงสุด 200 โน้ต ส่วนหน้าห้องแชทด้านล่าง จะมีแถบสติกเกอร์ ไฟล์ คำขอการโทร เลือกคอนเทนต์อื่น ๆ ส่วนแถบด้านบนจะเป็นในส่วนของสถานะแชท คุณสามารถเลือกสถานะแชทได้ เช่น ต้องดำเนินการ หรือดำเนินการไปแล้ว ต่อมาคลิกแถบรายชื่อติดต่อด้านบนซ้าย คุณสามารถพิมพ์เพื่อค้นหาชื่อลูกค้าได้ และถัดมาจากรายชื่อติดต่อ คือส่งข้อความพร้อมกัน คุณสามารถส่งข้อความถึงผู้ใช้กลุ่มต่างๆ ที่เลือกไว้ได้ตามต้องการ และเมื่อคลิกสร้างข้อความใหม่ จะนำไปสู่หน้า Broadcast ต่อมาในส่วนของการตั้งค่า ให้คุณคลิกไปที่ตั้งค่าแชท เมื่อคลิกเข้ามาแล้ว จะเจอการตั้งค่าแจ้งเตือน ซึ่งวิธีการแจ้งเตือนสามารถเลือกได้ทั้งแจ้งเตือนด้วยหน้าต่างป๊อปอัพ แจ้งเตือนด้วยเสียง แสดงข้อความบนหน้าต่างป๊อปอัพ ถัดมาจะเป็นการตั้งค่าการแจ้งเตือน LINE Call บนเว็บไซต์ ซึ่งสามารถเลือกใช้งานได้เช่นกัน และสามารถดูเพิ่มเติมเกี่ยวกับ OA Call ได้ที่ lineforbusiness.com/th/oa-call ส่วนการตั้งค่าเสียงและวิดีโอ คุณสามารถขออนุญาตการเข้าถึงทั้งหมดได้ รวมถึงดูตัวอย่างได้ด้วย และนอกจากนั้น คุณยังสามารถสำรองข้อมูลการแชทได้ โดยการสร้างไฟล์ CSV โดยสร้างได้สัปดาห์ละ 1 ครั้งเท่านั้น และเมื่อสร้างเสร็จแล้วให้คลิกดาวน์โหลดด้วย ต่อมาในส่วนของเวลาตอบข้อความ คุณต้องไปเปิดการตั้งค่า ที่หน้าการตั้งค่าการตอบกลับ เพื่อกำหนดวิธีตอบกลับข้อความแชทสำหรับในและนอกเวลาทำการได้ เช่น ทำการเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเป็นต้น ส่วนการโทร คุณสามารถตั้งค่าการโทร เพื่อให้ลูกค้าสามารถโทรหาคุณได้ และคุณยังสามารถเลือกประเภทการโทรได้ ไม่ว่าจะเป็นการโทรแบบเสียง โทรแบบเสียงและวิดีโอคอล หรือโอนสาย นอกจากนั้นยังสามารถกำหนดเวลาการใช้งานคำขอการโทรได้ด้วย เช่น 30 นาที รวมถึงข้อความเมื่อคุณไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้อีกด้วย ถัดมาคลิกแท็ก เป็นการกำหนดแท็ก เพื่อใช้ในการจัดการผู้ใช้ โดยจัดแยกเป็นกลุ่ม เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานยิ่งขึ้น และแถบสุดท้าย คลิกข้อความตอบกลับ คุณสามารถตั้งค่ากำหนดข้อความตอบกลับที่ใช้บ่อยไว้ล่วงหน้าได้ เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว เพียงเท่านี้ คุณก็สามารถใช้งาน LINE Chat ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้ว